7 คำถามยอดฮิตของคนเริ่มต้นขี่เบนซ์ E-Class e250 cgi 1. น้ำมันอะไรที่เหมาะสมที่สุด คำตอบก็คือ น้ำมันเบนซิน 95 หรือแก๊สโซฮอล์95 2. ระยะเวลาการเข้าศูนย์บริการ ควรเป็นอย่างไร ระหว่าง 10,000 กิโลเมตร หรือ 15,000 กิโลเมตร คำตอบคือ 10,000 กิโลเมตร หรือ 1 ปี แล้วแต่อย่างใดจะถึงก่อน คุณควรเข้าเช็คสภาพ หรือถ้าหากจะให้ดี ก็ควรจะเช็คระยะที่ 8,000 กิโลเมตรก็จะดีกว่า 3. อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเป็นอย่างไร ตอบไปเลยครับว่า รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.8 ลิตร มีทั้งตัว 204 แรงม้าและ 184 แรงม้า ให้อัตราสิ้นเปลืองใกล้เคียงกันนั่นก็คือประมาณ 8-12 กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าในเมืองนะ ในเมืองติดหนักๆ สีลมสาทรสุขุมวิท อโศกเนี่ยอาจจะมีให้เห็น 8-9 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนการวิ่งทางไกลก็ประมาณ 12-14 กิโลเมตรต่อลิตร อย่างนี้เนี่ยผมเคยขับได้อยู่แล้ว 4. ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาเฉลี่ยต่อเดือนวันเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายบำรุงรักษาเตรียมไว้เลย 15,000 ถึง 30,000 บาทสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ และการตรวจสอบทั่วไป หากจะมีการซ่อมแซมสิ่งที่สำคัญ อย่างเช่นพวกเพจเกียร์ กล่อง ECU เฟืองแคมพวกนี้จะต้องเตรียมไว้ประมาณ 50,000 ถึง 100,000 บาท เพราะว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายสูง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ได้เป็นทุกคัน และถ้าหากว่าคันไหนมีการซ่อมมาแล้ว คุณก็ไม่จำเป็นต้องทำ 5. จะทราบได้อย่างไรว่าต้องเปลี่ยนอะไรอะไรบ้าง นอกจากไปตามที่ศูนย์บอก ระดับแรกคุณจะต้องสังเกตเวลาที่คุณใช้รถ สังเกตว่ามันมีเสียงผิดปกติ เสียงแปลกๆ จากเครื่องยนต์หรือช่วงล่างหรือไม่ ในขณะขับขี่มันเกิดการสั่นสะเทือน หรือว่ามีไฟเตือนหน้าปัด หรือมีการกระตุกของเกียร์ หรือความที่มันไม่ราบรื่นของเกียร์ตลอดจนเครื่องยนต์ติดๆดับๆ หรือพวงมาลัยกินซ้ายกินขวา รถสูญเสียการควบคุมการทรงตัว แบบนี้ก็สามารถที่จะเอาไปตรวจเช็คที่ศูนย์ได้หรือที่อู่ได้ เพื่อให้เขาดูว่าตรวจเช็คให้เราว่าอะไรที่เราต้องเปลี่ยนอะไรที่เราต้องซ่อม 6. ควรขับขี่อย่างไรให้รถมีการใช้งานยาวนานที่สุด แน่นอนครับ คุณก็ควรขับขี่แบบปกติไม่ขับขี่กระโชกโคกฮากไม่เหยียบคันเร่งแรงๆ เน้นการขับขี่อย่างนุ่มนวลโดยเฉพาะในช่วงออกตัวหรือว่าในช่วงที่รถอยู่ในรอบเดินเบาเนี่ย คุณไม่ควรที่จะเหยียบคันเร่งแบบแรงๆหรือกระทันหัน หรือหลีกเลี่ยงการขับรถผ่านถนนขรุขระด้วยความเร็วสูง หรือเวลาที่รถสกปรก รถเปื้อนฝุ่น หรือขับผ่านทะเลเนี่ยก็ควรจะเอามาล้างทำความสะอาดนะเมืองน้ำเค็มเนี่ย 7. จุดอ่อนหรือปัญหาที่พบบ่อยของ Benz E-Class e250 cgi อวกาศนั้นมีอะไรบ้างคำตอบก็คือ หลักๆก็จะเป็นในส่วนของกล่อง ECU เฟืองแคมชาร์ป สกรูแป๊บเทอร์โบ ท่อน้ำข้างเครื่อง ฐานกรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็ส่วนควบก็เป็นคอมแอร์ไดชาร์จหม้อน้ำพวกนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของรถยนต์ทั่วไปอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่เบนซ์รุ่นอื่นก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน และนอกจากนั้นก็อาจจะมีในส่วนของแอร์ไม่เย็น ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งเพราะเริ่มมีปัญหาเยอะกันแล้ว รถได้อายุ 13-14 ปีแล้ว ทั้งหมดนี้ก็คือคำถามที่พบบ่อยๆของคนที่เล่นรถเบนซ์มือ 2 หรือว่าขับรถเบนซ์มือ 2 w212 E 200 cgi e250 cgi ที่ผลิตในช่วงปี 2009 ถึงปี 2012 เป็นโฉมไฟแยกก่อน facelift นะ ถ้า facelift เนี่ยจะเป็นปี 13 ถึงปี 2016 ก็คือจะเป็นโฉมไฟรวมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีคำถาม นอกจากนี้ก็สามารถที่จะพิมพ์คำถามใต้คลิปนี้ได้ ผม win cars จะช่วยหาคำตอบมาให้คุณ ด้วยความปรารถนาดีจาก win cars
win cars ผู้นำต่อต้าน รถย้อม
แมว
win cars